หมดแล้ว
มาครับผมมาครับมาครับเออ
ทุกคนใครรอเซเซรั่มลบดำ
อ่ะ
เออใครรอเซรั่มลบดำบ้าง
ใครซอยรอเซฟรถดำรถดำคือพวกรถลอยเลยพวกนี้เหรอ
มา ใช่ใช่ครับผม
เฮ้ยผมรอเลยเพราะผมมีรอยดำเยอะนะทุกคนถ้าเอาฟิตออกเออ
ใช่ นี่เลย
ปังมากปังเวอร์เหรอจ้าสู เออ
คู่นี้ครับผมจากเก้าร้อยเก้าสิบเหลือหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งหนึ่งร้อยบาทสุดยอด
ใครรอพิมพ์รอขึ้นมาครับผมใครรอพิมพ์รอขึ้นมา
อ่า
เปิดให้อีกหนึ่งร้อยออเดอร์
เออ
ขอโปรต่อครับเปิดให้อีกร้อยออเดอร์ครับผมน้องทราบเปิดเลย
อ่าหนึ่งร้อยออเดอร์นะ
ร้อยออเดอร์ค่ะ
หนึ่งร้อยออเดอร์
ร้อยออเดอร์
เออไม่พออีก
เซรั่มลบดำสบู่ลบดำครับผมเซตนี้
เออ
หนึ่งร้อยบาท
มาเก็บรอเต็มเลยน่ะเออ
สบู่นะครับใช้ตอนอาบน้ำฟอกทิ้งไว้ สองถึงสามนาที
ในราคาเพียงกี่บาท
หนึ่งร้อย
วาย
ใครมีส่วนลดใครมีส่วนลดใครมีคูปองกดได้เลย
หนึ่งร้อยนะราคาหนึ่งร้อยนะ
จากราคากี่บาทครับพี่
เก้าร้อยเก้าสิบ
วันนี้เหลือหนึ่งร้อยไม่ต้องสั่งแล้ว
เอ
สบู่ลดเยอะ
ป้าอี
อ
มากเลยนะ
ดอก เออสั่งไปฝากพ่อพ่อแม่แม่เพื่อนๆยายๆปู่ปู่ย่าๆก็ได้
ลดลดเยอะอย่างเยอะมากนะใครใครที่เข้ามาแล้วก็สั่งได้นะสบู่นะ
เพิ่มมายัง
เออขอมุกคำคมบีพีหน่อยพี่อีกครั้งหนึ่ง
บี พี อ่ะใช้แล้วผิวดีนะแต่ถ้าอยากได้คนหน้าตาดีให้เลือกเรา
ว้า
ของดีๆจาก บี พี นะมีไปส่งถึงที่แน่นอนนะหวานเจี๊ยบ
เอ อ
ปักหมุดให้แล้วครับผม
สบู่ใช้ดีมากเขาบอก
ปักหมุดให้แล้วหนึ่งร้อยออเดอร์ครับผมสบู่ใช้ตอนอาบน้ำฟอกทิ้งไว้ สองถึงสาม นาทีนะ
แนะนำจ้า
เสร็จแล้วล้างออก ต่อด้วยบำรุงด้วยเซรั่มเลยครับบำรุงด้วยเซรั่มลบดำตัวนี้เลยนี่
เออ เออเปิดกล่องเล็กๆคืออะไรคะ
เออ
อะไรวะกล่อง
รอดูเอารอดูเอาครับผม
ทุกคน เอ้ยแล้วแล้วสั่งเซตนี้จะมีโกป่ะน่ะมีโกให้เราบ้างมีที่ผมใส่ให้น่ะเอามียังมี
มีมีมี ใช่
มีนะ
ใครที่อยากได้นะจ๊ะใครที่สั่งอาจจะที่ฉันใส่แล้วก็อาจจะได้
มีมีครับผม
อันนี้
ออฟอร์
ได้
เนให้
ก็ได้นะจ๊ะ
แน่นอนนะ
อีกกี่ออ
ออฟอร์คือ
เหลืองๆนะ
เดอร์
ที่อยู่
ร้อยออเดอร์ครับผมให้
เหลืองๆไม่ได้
ให้แค่หนึ่งร้อยคนนะคะ
อีกร้อยออเดอร์
ถ้าไม่ทันคือไม่ทันนะ
อ่าแค่หนึ่งออเดอร์นะครับ
ไหนเพิ่มไป
เอา
ทุกคน
ยังเนี่ย
เนหมดแล้ว
อืม
อ้าวหมดแล้ว
ฮะ
เอาหมดแล้ว
เรียบร้อย
เพิ่มผิดป่ะเพิ่มไปสิบป่ะ
เอาละ อ่าพวกเราก่อนนะจ๊ะ
เซรั่มนะเซรั่มนะ
ไม่ทันค่ะ
อ่ะใครไม่ทันพี่ไม่ทันรอ ใครไม่ทันพี่ไม่ทันรอค่ะ
เออพี่ไม่ทันเดี๋ยว พี่ไม่ทันรอนะจ๊ะแต่ฉันนะ
พิมพ์ไม่ทันรอนะใครไม่ทัน
แอดมินพิมพ์ตก
กดมาอีก
นะกดพิมพ์ไม่ทันไม่ทัน
ใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันมาใหม่
เดี๋ยวนับเดี๋ยวนับดีกว่า
อืมจริงๆนะที่นี่แค่พูดได้ถูกๆได้นะเออได้แค่หลับถูกๆเธอซื้อไปเถอะ
แอด แอดมินกดปิดครับตะกี้กดเพิ่มร้อยเป็นเพิ่มสิบ
เออ
เพิ่มมาอีกเก้าสิบออเดอร์
แค่เก้าสิบออเดอร์
เออ
ที่ไหนไม่ได้นะพาราแบบนี้นะพาราแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้นะรีบกดสั่งกันเลยนะในตะกร้านะครับ
เออมาเลย เก้าสิบออเดอร์ครับผมเก้าสิบออเดอร์เริ่มเลย
ทุกคนใช่
ตะกร้าล่างซ้ายมือนะเหลือเก้าสิบออ
เออ
มาแล้ว
ราคา
เดอร์นะ
ครับผม
ถูกๆแบบนี้เธอสั่งไปเถอะกูกู
ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้ว
ปล่อยเขาบอกเขาว่าอ่า
สั่งละเออ
ให้เอาแบบ
เขาปักในตะกร้านะจ๊ะทุกคนไปสั่ง
เดี๋ยวจัดการ
โอเค
ปัก
ให้
ปักตะกร้าเรียบร้อยแล้วผมปักหมุดแล้ว
ตะกร้าแล้วนะซ้ายมือนะ
ทุกคนในราคาถูกแบบเนี้ยจริงๆนะ
ทุกคนได้แค่เก้าสิบคนนะ
ใช่
ไม่ทันไม่ทันกดได้เลยพี่
สั่งไปเถอะ
ปักหมุดให้แล้วตอนนี้กดได้เลยตอนนี้ฮอตไปแล้ว
ทุกคน คือกดแล้วอ่ะ พวกมึงก็ต้องกดยืนยันนะจ๊ะ
พาราถูกๆงี้นะกดสั่งตะกร้าล่างซ้ายมือเลยนะ
สู่ คุณต้องกดยืนยันด้วยเธอถึงจะได้รับออฟอร์หรือว่าสร้อยที่ฉันใส่อยู่นะจ๊ะ
ใช่เซรั่มลบดำสบู่ลบดำครับตัวนี้ครับผมหนึ่งแถมหนึ่ง
ไม่ต้องพิมพ์ว่ารับสองกล่องกดออเดอร์เลยค่ะ
ใช่
ถูกต้องจ้ะ
กดเลยกด
กด
กดยืนยัน
ในตะกร้าเลยนะคะ
ตะกร้า
เลย
พี่กดได้เลยสองกล่องสามกล่อง
ได้เลยนะกดในตะกร้าได้เลยนะ
สั่งแล้วครับเออ
ห้ากล่องกดได้เลย กดได้หมดเลยนะ
ใครที่ไม่รู้ว่าตะกร้าตรงไหนอยู่ซ้ายมือนะตะกร้าล่างซ้ายมือนะกดสั่งได้เลยนะครับ
อะไรอ่ะ เออ เออเขาบอกพี่สเตอร์หน้าไหน
<laughs>
สเตอร์หน้าหาคอนเสิร์ต
กดแล้วจ้าสั่งแล้วจ้า
เออ
เดี๋ยว
ทุกคนค่ะบางคนใช้ไปเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเห็นผลหรือไม่เห็นผล
อืม
ให้ใช้แถบสีวัดนะคะให้ใช้แถบสีวัดนะคะ
อืม เอาคุณ
ถูกต้อง
นี่ขนมปัง
ถูกต้อง
เอฟคนด้านหลังครับกดได้ได้ตะกร้าได้เลยค่ะมีมีใส่ไปให้นะคะ
เออ เอฟเอฟมอชี่ด้วยก็ได้ค่ะอีดอกเออ
เออ
ส่งมากกันจ้ะ
เมอร์ซี่เขาก็มี
แม่เฟิร์นมาไหมอยู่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 ค่ะ
แม่
เออ
ว่า
ลูกสาวแม่ซื้อน้ำมาให้ผู้ชายด้วย
อยู่อยู่
มันต้องเป็นอย่างนี้แหละมันถึงจะเป็น
เออ
แน่
ลูกสาวฉันได้
อ้าว
ของแท้
เดินตามรอยแม่
เออ
บอกเลยใช้แล้วผิวขาวขึ้นดูผิวฉันได้
อ่ะตอนนี้เซรั่มลบดำเหลือสี่สิบสามออเดอ
เออ
ฮะ
ร์
ตาย
เหลือสี่สิบสามออเดอร์ค่ะเซตนี้ค่ะ
จากเก้าสิบละจาก
ทุก
ใช่จาก
เก้าสิบตาย
คนอ่ะ
ร้อยหนึ่งเมื่อกี้อ่ะ
ละไว
ทัน
ถ้า
มาก
คือทันเด้อทันคือทันเด้อ
ถ้าใช้ถ้าใช้จะเป็นอย่างนี้นะแต่แต่ถ้าไม่ใช้จะเป็นอย่างนี้นะ
เอ
เอ
อ
เออ
อ
อันนี้ถูกต้องฉันไม่เคยใช้จ้ะแต่ฉันใช้อยู่
ใช้ฟอกใช้ฟอกตอนอาบน้ำค่ะ
อ่ะ
กำลังใช้นะนี่กำลังหัดใช้
ใช่ ไม่ไม่คือฉันกำลังใช้อยู่คือถามว่าผิวฉันใช้ได้ไหมแม่เคยบอก
กำลังใช้
confirm ว่าใช้ได้คือมันจะทำให้ออร่าขึ้นคือมันไม่ได้ขาวมึงเหมือนเกาหลีเลยพวกเนี้ยอีดอก
ไปได้
คือมันไม่ได้เหมือนไฟนีออนเหมือนผีญี่ปุ่นอะไร
ไม่ใช่ คือฉันไม่ได้แบบ ขาวเหมือนเขาเลยในภายในทันทีบ้าบออันนั้นคือแบบอันตรายละแต่ว่าคือใช้แล้วมันจะออร่าขึ้นที่ใครจะไม่มีอีดอกอะจบอืม
เออ มันจะไบรท์ขึ้นเออ ตอนนี้เหลือแค่สามสิบสี่ออเดอร์
เออ สั่งแล้วจ้ะ ว้ายตายแล้วตายแล้ว
สามสิบสี่ออเดอร์จ้ะรีบเลยรีบเลย
ตายแล้วตายแล้วจ้ะเออ
สามสิบสี่ออเดอร์จ้ะ
ใช้ได้จริงนี่สั่งมาแล้วสองกล่องเออกลิ่นหอมมากจ้า
อุ๊ยราคาดีมากนะ
เขาบอกว่าสองเซตเขาได้แค่ร้อยแปดสิบเดีย
ถูกต้อง โอ้โหเกินนะเกินนะเกินนะเธอเกินนะ
หนูได้หนูได้
หนูนะ
หนูได้ห้าก้อนร้อย
ห้ากล่องห้ากล่องร้อยเท่มาก
อะไรวะ กดอะไรห้าก้อนร้อยวะ
เออ
ไม่มีสเตอร์หน้าไปรูดที่คอนเสิร์ตจ้าจริงจ้ามันเหรอจ้าวะ
เออ
ว้าวุ่นเลย
ดีมากสั่งแล้วสองชุด
อ่ะใครกดสั่งแล้วขอบคุณมากๆทุกคนอย่าลืมยืนยันออเดอร์นะอย่า
เออ
กดแล้วอย่าลืมยืนยันนะครับใครที่กดสั่งแล้วยืนยันออเดอร์ด้วยนะ
ลืมยืนยันออเดอร์
เพราะว่าเธอถ้าเธอไม่กดแล้วมันกว่าเธอจะมาได้อ่าแบบว่าแพ็กเกจขนาดนี้มันยากมากแล้วเพราะอันนี้มันส่งท้ายปีเพราะอันนี้มันเดือนอะไรเดือนธันวาจำจะปีใหม่แล้วเธอต้องสั่งเยอะจ้ะต้อง
ใช่ได้ถึงจะพิเศษอย่างนี้มันยากนะครับ
อืม
กดกดแล้วก็ต้องกดยืนยันนะจ๊ะโอเคจ้ะเออรู้เรื่อง
เดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีนะสนใจเอาเอ็น
คุ้มมากค่ะ
บี ไปเป็นสิ่งดีๆของใจไหมครับ
คุ้ม
เฮ้
เออ
ยวิดวิว
เออ เอออ่ะขอขอมุกบีพีด้วยขอมุกบีพีด้วยอ่ะใช้แล้วขาวขึ้น
เออมันได้ว่ะมันได้ว่ะ บีพีเหลือยี่สิบห้าเซต
คิดยาวเลย คิดยาวเลย
เบียร์
เหลือยี่สิบห้า
เออ
เหลือแค่ยี่สิบห้าเซตทุกคนกดไปสิบเลยจะได้ได้เยอะๆเออ
เซตแล้ว ทั้งสองทั้งสองตะกร้าเลยค่ะพี่เหนือฟ้าแต่ว่า
จะได้จะได้จุ่มไปเยอะๆ
ก็คือ
วายตายละ
ก็คือออฟอร์มันมีแค่ร้อยห้าสิบอันน่ะ
จุ่มเลยเหรอ
จุ่มอ่ะ
มันมีแค่ร้อยห้าสิบอันน่ะถ้าพี่พี่อพี่เหนือฟ้าถ้าฟุกก็ก็เอาไปเลย
ถูกต้อง
เฮียพูดยากมากจังเลย
ไอ้เหี้ย
พูดอะไรก็ไม่ได้อะไร
อืม ไม่ตอนที่ฉันขำเมื่อกี้เพราะอะไรไม่ฉันขำเขาขำด่าอีเบิร์ดเนี่ยเมื่อกี้ตอนแรกเขาบล็อกฉันเสร็จแล้วเขาเพิ่งมาปลดบล็อกกูแล้ว
มึงด่าใคร
ได้ได้ได้เอออยากให้น้อง
โทรมาหากู
เหลือ
เออน้องก็อยาก
เหลือ แป๊บนึงนะเหลือเท่าไหร่วะ เหลือยี่สิบเซตสุดท้าย
เออ วายจากหนึ่งร้อยเมื่อกี้
ยี่สิบเซตสุดท้าย
จากหนึ่งร้อย บี พี เหลือ ยี่สิบเซตสุดท้าย
คือเธอกดไปแล้วเธอต้องกดยืนยันด้วยจ้ะเธอเข้าใจไหมโอเคไหม
ต้องรีบสั่งไปเป็นสิ่งดีๆแล้วล่ะ
ถ้าใครไม่อยากได้
เออ
บี พี ก็เอาน้ำชงไปได้นะเพราะน้ำชงกินดีมาก
เออ เออพี่มอนิชี่
ซื้อให้ผมหน่อยครับฮะ
ซื้อให้ผมหน่อยค่ะ อะไรได้จ้าได้ถ้ามันมีโปรมากกว่านี้เออตอนนี้ตอนนี้โปรสุดยอดมาก
ทุกคนตอนนี้ยังทันอยู่อุ้ยได้หกสิบห้าบาทเบียร์ ได้ หกสิบห้าบาท
เหลือสิบสี่เซต
เหลือสิบสี่เซตสุดท้าย
เหลือสิบสี่เซต
อ่าทีเดียวครับผมนอนแล้วว่ะเดี๋ยวพี่กลับอะไรป่ะ
มึงง่วงแม่แม่มึงแปลกๆนะ
เออ ไม่เขาเขาเขาแอบหยิบอะไรไปหรือเปล่า
เออ
ขโมยอะไรไปหรือเปล่า
เหลือสิบสี่เซตค่ะ
ขวดแรกหมดแล้วจ้าทุกคนค่ะใครที่เคยใช้ บี พี อยู่วันนี้พี่บอกเลยว่าโปรคุ้มที่สุดในโลก
อืม วายอ่า
โปรคมที่สุดดังนั้นทุกคนรีบกด
อืม
confirm order ค่ะรีบกด
อืม เออ
ได้สี่ สิบห้าบาท
confirm order ค่ะ
อืม
จริงๆดูในตะกร้าได้เลยว่าเราขายราคาหนึ่งร้อยบาท
ทุกคนถ้าถามว่าจริงหรือไม่จริงพี่พูดง่ายๆถ้าทุกคนกลัวไม่จริงไม่ต้องกดยกเลิกไปเลยก็ได้
อืม อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้สนใจอุ้ยสวยจังเพราะเราจัดอยู่ข้างล่าง
อืม อ่า
ว้ายสวยจัง
ใช่ไหม
เออ
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปได้เลย
อุ้ยสวยจัง
ก็นั่นแหละเพราะว่าวันเนี้ย
ไปไปลูกไปถ่ายรูปเลยป่ะพี่
มันมีโปรส่งท้ายปีเพราะว่าเดือนนี้เดือนอะไร
ไอ้นี่แปลก ไอ้นี่แปลก
ไปถ่ายรูปเลยป่ะ
เดือนธันวาแล้วจ้ะเธอต้องสั่งไปเยอะจ้ะคือราคาถูกกว่านี้มันหาไม่ได้แล้วมันถึงช่วงนี้เลย
เออ มันมันเหลือแค่ห้าออเดอร์แล้วเธอ
ที่กลับออฟฟิศดิกูต้องกลับออฟฟิศ
เพราะส่งท้ายปีใครดอก
มันเหลือห้าออเดอร์แล้วค่ะ
นี่ต้องกดต้องอะไร ไม่มี
ห้าออเดอร์ไว้ตายละ
สองเซตได้ร้อยแปดสิบคุ้มมากจริง
รีบกดสั่งนะรีบกดสั่งนะ
เออ
ค่ะใช้อยู่ขอบคุณค่ะ
จริงค่ะใช้อยู่ค่ะเออ
เหลือห้าเซตสุดท้ายแล้วนะ
เออ
รีบๆเลยค่ะ
รีบนะ
ถูกต้อง
ทุกคนค่ะเอางี้ถ้าทุกคนรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยจะได้จริงไหมหรือไม่ได้จริงไหม
อืม
กดยกเลิกได้เลย
ถูกต้อง
อืม
กดยกเลิกได้เลยเพราะว่าคนที่เขาได้จริงมีอยู่เยอะ
ถูกต้อง
ดังนั้นให้คนที่เขามั่นใจกดสั่งดีกว่าเออ
ถูกต้องแล้วก็เหมือนที่แม่เฟิร์นบอกไปเพราะว่า
คนที่อยากได้จริงๆคนที่รอของอยู่มีนะ
เราซื้อมา
อ่า
ร้อยร้อยห้า
ร้อย
ร้อยห้าสิบ
สิบกล่อง
ห้าสิบอัน
อันร้อยห้าสิบอัน
กูไม่รู้ว่ากูพูดได้หรือเปล่าโอเคเราซื้อมาร้อยห้า
หมด
หมดเห็นไหมล่ะ
สิบกล่องคือเราจะใช้เองทำไม
เห็นไหมล่ะ
เออใช่
เราต้องเอาไปเราต้องเอาไปให้ทุกคนอยู่แล้วจริงไหม
ซ่าตักน้ำชง
เออ
เออกูจะพูดคำนั้นไม่ได้อีก
น้ำชงต่ออีก
ใช่
เออคือเรา
อ่ะ
น้ำชงต่อ
ถูกต้องอ่ามา
น้ำชงต่อน้ำชงมีอยู่เก้าสิบเก้าออเดอร์
หมดแล้ว มา อ่าน้ำชงคือตัวไหนจ๊ะตัวนี้ใช่ไหม
น้ำชงคือตัวนี้อ่ะ
อ่าเอามาโชว์หน่อยโชว์มาโชว์หน่อย
บีพีหมด
เอามาโชว์หน่อย
ข้างหลังข้างหลังขโมยอะไรอ่ะ
ไม่ได้เอาผมไม่ได้เอาเลยครับ
ฮะ
เขาบอกว่าข้างหลังขโมย
ไม่อ่ะคุณไม่มีหลักฐานคุณมันไม่ได้
เธอ packaging อ่ะขนาดเนี้ยมึงได้ราคาเท่าเนี้ย
จริงๆสองร้อยสิบเก้าบาทอ่ะมันราคาก็ดีแล้วนะ
พูดอย่างนี้ผมไปละผมไม่โอเคว่ะ
คืออีกอย่าง packaging ดูมันแบบอินเตอร์เกินแล้วแบบราคาถูกขนาดนี้มันหายากนะ
อืม ใช่
เออ
อ่ะมีเก้าสิบเก้าออเดอร์ค่ะสำหรับตัวน้ำชงนะคะเก้าสิบเก้าออเดอร์นะไม่โกหกกันนะคะ
เออ เออ
น้ำชงมีอีกแค่เก้าสิบเก้า
ทำ
ว้ายตายละครับตาครับได้
มีเก้าเก้าออเดอร์นะใครเข้ามาแล้ว
มี
ผู้กองเตย
ก็ต้องรีบกดสั่งตะกร้าล่างซ้ายมือนะ
เออ
จริงๆน้ำชงอ่ะได้น้ำชงได้สบู่แถมไปหนึ่งได้แก้วไปหนึ่งเนี่ยอันนี้คือแค่เนี้ยก็คุ้มแล้ว
อืม คุ้มแล้ว
แต่เผื่อใครฟุกอะ
คุ้มไง
ออฟออาจจะเป็นของคุณก็ได้
วาย
ว้ายเธออาจจะซื้อออฟอร์ได้ในราคาแค่
เออ ร้อยแปดสิบบาท
วายแต่ราคาเท่าไหร่
ร้อยสิบบาทแล้วทุกคน
จากเซตนี้ถ้าบวกกันแล้วก็สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
วายเป็นไงล่ะจ้าแล้ววันนี้เราไม่ได้แค่
คุ้มสุดคุ้มนะ
โฟกัสเนี่ยเรา
ใช่ใช่เราไม่ได้คุกแค่อันเดียว
อ่ะ แถมได้แถมได้
โอเค เราไม่ได้แถมเนี่ยนะกูต้องระวังอีกต่อกูไม่ได้แถมแค่นี้ เราแถมแก้วสำหรับส่งเขย่า
เออ แล้วก็แถมสบู่อีกหนึ่งก้อน
เออกินน้ำดื่มได้เออก็ดูอันเนี้ยเซตเนี้ยอ่ะฉันโชว์หน่อยนะเออ
ของแท้
อืม
ดู มีทั้งอ่ะแก้วหนึ่งอ่ะแก้วกี่บาทอ่ะแป๊บเมื่อกี้ฉันลองบวกราคาอีกรอบหนึ่ง
หมดเนี่ยเออ
อะไร
อ่ะแก้วอันนี้น่ากลัวนะ
ไอ้ข้างหลังมันทำอะไรกันไม่รู้อ่ะทุกคน
อ่ะดูเธอฉันจะมาบอกราคาอ่ะแก้วกี่บาท
อ่ะดู กับแก้วเก้าเก้า
เนี่ยอันนี้ได้อ่ะโชว์โชว์แก้วหน่อยโชว์แก้วหน่อยแก้วเก้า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 แล้วอ่ะบวกเข้าไป
อ่ะแก้วเก้าเก้า อ่ะแก้วเก้าเก้า บวกอ่าน้ำชงน้ำชงหนึ่งห่อ
บวก น้ำชงหนึ่งห่อ
รีบกดเลยครับรีบกดเลยครับจะได้ปิด
สองร้อยสิบเก้า
นะ
จะได้ลงแล้วเร็ว
สองร้อยสิบเก้าบาท
อ่ะบวก
นอนแล้ว
บวก
สบู่ร้อยยี่สิบเก้า
บวกสบู่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
อ่ะ
ยี่สิบเก้าบาทเป็น
สี่ร้อยสี่
ง่วงนอนแล้วครับ
สองเออสี่ร้อย
สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด
สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดบาท
อ้าว
ทุกคนแล้ว
กดสั่งนะตะกร้าล่างนะ
คือถ้าแล้ววันนี้รู้ไหมขายเท่าไหร่จากสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดบาทวันนี้ขายเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบ
โอ้โหกระดิ่งไหนกดเลย
สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดเขาไม่ขายนะเขาขายกันในราคา
เหลือเก้าสิบสองออเดอร์เหลือเก้าสิบสองออเดอร์
ร้อยแปดสิบบาทนะ
ถูกต้องทุกคน
เหลือเก้าสิบสองออเดอร์
ต้องซื้อจ้ะ
ข้างหลังนี้ยิ้มเก่งจังใช่
ต้องลุ้นแล้วจ้ะ
กูว่าข้างหลังกลับบ้านไปคือรวย
ครับ
ถูกต้อง
ง่วงนอนวะ
เหลือเก้าสิบสองออเดอร์ค่ะ
ง่วงนอนวะ
อืม
ทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้ทุกคนรีบกด
เธอ
confirm order
อืม
ใครกด confirm order รอกรี๊ดอยู่ที่บ้าน
ถูกต้องเพราะ
รอเปิดกล่องแล้วกรี๊ดอยู่ที่บ้านนะคะ
เพราะว่า
อ่ะไม่บอกเออ
ไม่บอกก็ดูในกล่องดูเอ
เออ
อ ดูในกล่องจ้าเออ
อยากได้ค่ะอยากได้จิ้มตะกร้าค่ะอย่าจิ้มหนึ่ง
ไม่ได้ได้แค่ที่ฉันใส่นะไม่ได้ได้ที่กูใส่นะมี
อย่าจิ้มหนึ่ง อย่าจิ้ม
ไม่ได้ก็หรอ
ออฟอร์ข้างหลังอีกนะ
หนึ่งอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าเขากด บี พี ไม่ทัน อ่ะเดี๋ยวตะกร้านี้เต็มเดี๋ยวจะเปิด
อืม
บี พีให้
ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำ